นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับสาและ
น้องอาชี
วันหยุดสุด
ฟรี
ช่วงอาชิสตอรี่นะ วันนี้พาน้องอาชิมาที่ Pipo Pony จังหวัดชลบุรีค่ะ อาชิจะมาทำอะไรอะลูก มองสิ
ขี่มา
อาชิจะไปขี่ม้าค่ะ ก่อนอื่นเลยกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กดลิงก์ให้ด้วยนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะไป
ไปดูกันเลยค่ะ
ปีโป้โพนี่พัทยา ฟาร์มม้าแคระตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น จริงๆ ที่นี่เราเคยไปถ่ายลงช่องมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมบางอย่าง และตอนนี้เปิดให้เข้าฟรีด้วย ยังไงลองเช็คโปรโมชั่นจากทาง Pipo Pony กันก่อนไปเที่ยวนะครับ ที่นี่น้องๆ หนูๆ จะได้สัมผัสกับม้าแคระแบบใกล้ชิด มาให้อาหารม้าชุดละ 40 บาท สำหรับคนที่อยากขี่ม้าก็มีบริการขี่ม้าแคระ1รอบราคา 100 บาท ม้าขนาดกลางและขนาดใหญ่ 1 รอบราคา 200 บาท ซึ่งภายในตอนนี้จะมีอะไรให้เราได้เที่ยวบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
อันนี้ค่ะสากับน้องอาชิกำลังจะเดินเข้าไปค่ะ ปกติจะมีค่าใช้จ่ายนะ แต่ช่วงนี้ค่ะ เข้าฟรีกันไปเลย มาละสงสัย อาชิม้าลูกม้าตัวใหญ่เขาจะมีม้าเนาะให้เราสามารถลอดวิ่งเล่นได้ ถ่ายรูปได้อาชิยังงงสิลูก เล่นไหมเล่นไหม เดินสำรวจอยู่
มาดูกันค่ะ
เรียกดิ <laughs> สวัสดีครับยังสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> มาสแกนมาสแกนกันมาสแกนกัน นี่สแกนมา เก่งมากครับ สแกนด้วยครับ <laughs> ค่ะ
เค้กโดนัท
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โพนี่แฟนซี มันก็จะมีม้าโพนี่เนาะเป็นรูปปั้นแบบนี้ สีสีเลย ชี้ตัวไหนสีชมพู ตัวไหนสีฟ้า ตัวไหนสีเหลือง อันไหนก้อนหินสีเขียว เย้ อันไหนกระเช้า มีกระเช้านั่งไหม กระเช้าฉิงช้าลังนกมีไหม ไอ้ย่าลุยเย้ เห็นไหมชี้ฝั่งตรงข้ามเห็นม้าอะไร ม้าตัวใหญ่มากเลยอะอยากขี่ไหม เห็นปะเห็นม้าปะ ใช่ นี่ ชี้เริ่มละ จะเดินเลี้ยว <laughs> จะเดินเลี้ยว ไป <laughs> ไปจริง อยากขี่เหรอ อุ้ยตกใจ ไอเราตกใจ เขาชนหรือเธอชน จับจับจับ จับเนี่ยรูปเบาๆ เขาเป็นไรอ่ะเขาหิวหรือเปล่า <laughs> เขาทำอะไรชี้อ่ะ เขาทำอะไรชี้อ่ะ เอ๊ะชี้ชอบไหม
เมื่อกี้เขาคู
เขาทำอะไร
หนา
เขาทำอะไรนะชี้นะ
คู
ขูดอ๋อมือขูดลงไปในทรายใช่ไหม ไปซื้ออาหารกันไป
ที่อาหารหมาครับ40 บาท
ไปทางนู้นครับ ใช่สวัสดีครับด้วย
ไว้ครับ
บอกด้วยซื้ออะไรครับ
อันนี้ครับ อาหารหมาครับ ขอบคุณครับ
เอาเงินทอนครับเงินทอนลูกเงินทอน ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณค่ะ
น่ะมาเอาเงินมาแล้วหนูไปนู้นไป
มาม่า ถือเงิน
ถือเงินไป
ที่ถืออันนี้
นี่ไปให้อาหารแล้วปะ ค่าอาหารนะคะ40 บาทเนาะถ้วยหนึ่งก็จะเป็นแครอทแบบนี้ค่ะ
ย่าง
นี่น้องม้าก็อยู่ตรงนี้นะเป็นม้าตัวเล็กมีอยู่3ตัว สีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีดำแล้วจะมีม้าพันธุ์ใหญ่หน่อยอยู่ฝั่งนู้น เขาก็จะมีให้อาหารเนาะอย่างที่บอกไปถ้วยละ40แล้วก็จะมีในส่วนของขี่ม้า รอบหนึ่งอยู่ที่100 บาทชี้ไปให้ละชี้ส่งทีละอันลูก ยื่นทีละอัน เดี๋ยวลำปาก อ่ะถือดีๆเอานั้นก็ได้ เลอะไปหมดละพี่อย่าทำตกสิค่อยๆให้เขา <laughs> ค่อยๆนะ อย่าไปปล่อยสิอย่าไปปล่อยสิชี้ครับ ตัวอื่นบ้างไหมไหนจะเอาตัวนี้ตัวเดียวรักตัวนี้ตัวเดียวเลยเหรอ เอาตัวไหนบ้างอ่ะไป
มาเงาเงาสิ
ชี้ครับ อันนี้หนูก็เดินให้ไกลเกิน <laughs> อ่ะชี้อ่ะชี้อ่ะให้ตัวนี้แหละอ่ะ ยาวๆคุยกับเขาสิคุยกับเขาสิ
นี่ไง อันนะ
เอาตัวเล็กก็ได้
ตัวไหนตัวไหน
ตัวเล็กก็ได้ตัวเล็กก็ได้ลูกตัวใหญ่มันใหญ่ไป
ไม่เห็น
นี่อ่ะตัวเล็กนั่นแหละ หนูจะไปไหนลูกให้เขาไปสิ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรลูก
ไม่เห็นตัวไหน
ชี้อย่าไป ทางนี้อ่ะให้เขาเลยเขารออยู่ ไปปลายหน่อยก็ได้ลูก จับหัวเขาได้นะ ลูบหัวเขาได้ลูก แล้วลูบหัวตัวเองทำไม <laughs> ลูบหัวเขาลูบหัวตัวเองด้วยงง ชอบไหม
ชอบ เฮ้
อ่ะคุยกับเขาสิหมดแล้วนะอ่ะคุยกับเขานี่อ่ะ คุยกับเขาลูก อย่าตกพื้นนะตกแล้วเขาไม่กินนะ เก่งมากอ่ะตบมือเต็งหน่อย จับหัวเขาลูกอ่ะถ่ายรูปคู่กันหน่อยหันมา นี่ค่ะซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ100 บาทนะจะให้ชิขี่ม้าแบบพี่เขาอ่ะไปชิ นี่ชิดูนี่ชิเดินมาดูพี่เขาก่อนนี่พี่เขาถ่ายรูปนี่เขากำลังขึ้นขี่นี่พี่เขาโตกว่านะก็คือขี่ม้ารอบหนึ่งเหมือนกันเฮ้ยมีเพื่อนมาอีกแล้วชิเยอะแยะเลย นี่เป็นม้าสีขาวนะเขาก็ขี่แบบนี้อาชิมาเดินมาตามหมามาเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่แหละบอกว่าจะลองให้ขึ้นนั่งก่อน เพื่อแบบเป็นทำการคุ้นชินอะไรเงี้ยหรือว่าเด็กบางคนอาจจะกลัวไม่กล้าขึ้นนั่งลองให้ขึ้นนั่งก่อนได้ถ้าเด็กกล้าค่อยไปซื้อตั๋วก็ได้อะไรเงี้ย ตอนแรกชีก็ยังมีความกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะว่า ไม่เคยขี่ไม่เคยขึ้นเคยแค่ให้อาหารจับอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าแต่พอเห็นพี่อย่างเงี้ยเหมือนพฤติกรรมเลียนแบบตอนนี้เริ่มเห็นเด็กคนอื่นเริ่มมาละ
อะไรลำโพงนี้มันจากไหนเพลงมาจากไหน ลำโพงนี้ไม่ได้มาจากตัววัวนี้ แล้ว เพลง แล้วเสียงเพลงมันมาจากไหน
อ๋อที่สงสัยว่าเสียงเพลงมาจากไหนเขามีลำโพงตามจุดต่างๆลูกเนี่ยลำโพงรอบเลยเนี่ยตอนเนี้ย เสื้อสีน้ำตาลในม้าสีน้ำตาล เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาใส่เสื้อสีขาวให้มาสีขาว เกี่ยวไหมนะไม่เกี่ยวอาชีช้างไง นี่เขารออยู่เนี่ยม้าหอชีสีนี้ อ่ะไปชิเดินมา ขอถ่ายบ้างไปชิมาตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะชิกำลังจะขึ้นมา มายิ้มนี่ พร้อมไหม อ่ะเดี๋ยวมาอุ้มนะอึ๊บอ่ะอ้าขา อึ๊บอึ้งเอาขาสอดเข้าไปนะลูก นี่ขาสอดไว้ในนี้ อาชีเอามือจับ ตรงนี้นั่นแหละ ค่อยๆนะยิ้มมายิ้มมายิ้มละยิ้มละยิ้ม สนุกบอกสนุกหัวเราะได้เลยนะลูก ไม่ต้องกลัวพี่เขาก็วิ่งไม่ต้องกลัว เป็นยังไงกันบ้างคะปาชิสนุกไหมลูก
สนุก
เมื่อกี้ชิขี่อะไรนะ
ม้า
ขี่ม้าเหรอม้าสีอะไรจำได้ไหมลองมองสิ สีอะไร เงา
สีน้ำตาล
อ๋อจำได้อยู่สีน้ำตาล หากใครยังไม่เคยมานะ Pipo Pony ก็ลองมาดูค่ะชลบุรีใกล้ๆนี่เองเนาะ พาน้องๆหนูๆมาขี่ม้ารอบหนึ่งก็100 บาทแต่ถ้าสัก20 นาทีนี่ก็อยู่ที่400 บาทนะคะ แล้วก็ให้อาหารอยู่ที่ถ้วยละ40 บาทก็คือเป็นแครอทนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้สารนาที่ขอตัวไปก่อนค่ะก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดีให้ด้วยนะคะ
ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วมาไปแล้วนะไปแล้วนะแข่งกันใครถึงก่อน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมาเดินชีวิ่ง เร็วๆมาเดินชีวิ่งถ่ายมาเดินชีวิ่งเร็วๆเร็วๆเอาวิ่ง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  วิ่ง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 ใครจะถึงก่อน โอ้โหชี้ถึงก่อน มาครับค่อยๆเดินไป ทางนี้ ขึ้นมาอีกก้าวหนึ่ง ขึ้นมาปุ๊บเอาขาก้าวไปทางนู้น มาจับไว้ขี่ม้า
มด
มด โอเค แอนใช่แอนมด ไป
ดึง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  ดึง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  ดึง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